สวัสดีครับ เสือโหยเข้าครัวคลิปนี้มาชวนทำยำวุ้นเส้นกินกัน ไปดูกันครับ วัตถุดิบนะครับ เนื้อหมูสับ ผงปรุงรส น้ำเปล่า วุ้นเส้น พริก หมูยอ แล้วก็กุ้งนิดหน่อย ขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ มะเขือเทศ น้ำปลา มะนาว น้ำตาลทราย หั่นผักครับ ขึ้นฉ่าย หั่นหมูยอครับ เอาเท่าที่ใช้พอ ตอนนี้จุดไฟตั้งเตาเตรียมใส่น้ำเพื่อจะรวนหมูนะครับ ใส่น้ำไปไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่ทั่วหมู เพราะเราจะรวนหมูให้สุกเฉยๆ ตอนนี้น้ำร้อนใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่หมูลงไปรวน พอหมูเริ่มสุกนะครับ ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ร้อน พอหมูเริ่มสุกน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็ปิดไฟได้เลย พอหมูใช้ได้นะครับ ก็พักหมูไว้ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราจะเอาหมูยอแล้วก็กุ้งใส่ลงไปให้ทำให้มันสุก กุ้งตัวนี้ผม ชอบแบบนี้นะ ใครจะเอา นานกว่านี้หน่อยก็ได้ไม่ว่ากันเรียบร้อยเอามาพักนะโอ้ยร้อนโอ้ย นี่นะครับหมูยอที่สุกแล้ว นี่นะครับวุ้นเส้นลวกวุ้นเส้นกันมาอุปกรณ์เรา นี่นะครับเรียบร้อยวุ้นเส้นเตรียมน้ำเย็นนะครับแล้วก็ใส่ไว้ในน้ำเย็น โอเค พักไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันครับปิดไฟได้เลย ครับตอนนี้เรามาผสมน้ำยำกันตักหมูที่เตรียมไว้นะ โอเคใส่น้ำเล็กน้อยพอคลุกคลิกนะครับแล้วก็ปรุงน้ำตาล1ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ มะนาว4ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริก หมดเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ก็ชิมนะครับเมื่อชิมเสร็จแล้วนี่ก็ถ้าใครขาดอะไรก็เติมตามนั้นชอบไหนก็เติมตามนั้นได้นะครับผมขาดเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวได้เลยขาดหวานก็เติมหวานได้เลยนะต่อไปก็ หมูยอ กับกุ้งใส่ให้หมดเลยแล้วก็คลุกเข้าไปรวมกัน ตอนนี้ก็ใส่ผักทุกอย่างนะครับมะเขือเทศหอมใหญ่ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ วุ้นเส้นนะครับใส่ไปเลยเมื่อกี้ผมทิ้งไว้นานไปหน่อยมันก็จะอืดก็จะใส่ไปไม่หมดนะ น้อยไป อีกหน่อยนึง ตอนนี้ก็เริ่มคนวุ้นเส้นให้เข้ากันนะครับอย่าไปคนแรงเพราะเดี๋ยววุ้นเส้นมันจะเละ ค่อยๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่จานมาชิมกัน มาครับ